วันนี้เราจะมาเล่นเครื่องเล่นทุกอย่างในโรงเรียนกัน นี่คืออย่างแรกเลย อุ้ยรองเท้าหลุด <laughs> ใส่รองเท้าไปเครื่องเล่นต่อไปกันเอ้ยขอไปเอารถจักรยานก่อน มาแล้วมานั่งเปล
ชิงช้า
มานั่งชิงช้านั่นเอง โอ้ สนุกจังเลย ฮู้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  ว้าว ลมเย็นสบายมากต่อไปก็จะมาต่อด้วยที่ สไลเดอร์นั่นเอง <laughs> โอ้ตรงนี้มันสกปรกก็เลยขอนั่งรอลงมาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เร็วๆสิ <laughs> นี่ลงมาแล้ว เครื่องเล่นต่อไปก็จะเป็น ที่นั่งหมุนๆเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ก็เลยเรียกที่นั่งหมุนๆ ก็สามารถ ไว้ได้หมุนได้ ฮะ ที่โรงเรียนบ้านนาแคนั่นเองต่อไปเครื่องเล่นต่อไปก็จะ โชว์สเต็ป กันนะคะ แต่ขอฝากโทรศัพท์ไว้กับแม่หูกิ่งไม้ใหญ่มาก ฝากโทรศัพท์ไว้กับแม่หน่อยนะ กระโดดลงมาเลย ต่อไปก็จะเป็นอย่างต่อไปก็จะเป็นม้ากระดกนั่นเอง ม้ากระดกอันเล็ก
สำหรับเด็กอนุบาล
สำหรับเด็กอนุบาลนั่นเองนะคะ หรือว่าเด็กตัวเล็กๆเครื่องเล่นต่อไปก็จะเป็น ชิงช้าล้อยางนั่นเอง สูงมากได้เลยต้องย่อถ้าไม่งั้นหัวจะโผล่ เอ้ยลงไม่ได้ ลงได้แล้ว สิ่งอย่างต่อไปก็จะเป็น เปลนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเปลที่เสียงดังที่สุด เปลเล็กสำหรับน้องอนุบาลต่อไปจะเป็นอุโมงค์ ตัด
มองแต่เราจะไม่รอด
อุโมงค์แต่เราจะไม่รอดนั่นเองเราก็จะ กระโดดลงมาเลย <laughs> เพราะถ้าข้างในมันจะมีน้ำขังเยอะแยะ ก็มาเป็น ไม้กระดกอันใหญ่นั่นเองนะคะให้แม่นั่งด้วย โอ้โห อะไรนี่ นั่ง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 เร็วๆสิ ว้า อู้กระดกแล้วกระดกกระดกกระดก ยังมีเครื่องเล่นอีกหนึ่งเครื่องเล่นคือเครื่องเล่นสุดท้ายแล้วนะคะ ปุ้ง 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 นาวสูงมากเลย กระดกกระดกกระดก ต่อไปเครื่องเล่นต่อไปวิ่งไปแล้ว ยังมีอีกเครื่องเล่นหนึ่ง ก็จะเป็นล้อยางเดินนั่นเอง
เดินไปหนึ่งสอง
เดินไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เย้ หมดแล้วบ๊ายบาย